ว่าแล้วก็ออกไปกินนำแล้วหาข้าว
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน ข่าวดีหั้นแหละ
ฮะ
เจ๊เนยนะครับข่าวดีมื้อนี้ <coughs> ทางนี้ก็บ่แม่นได้รับข่าวดีบ่แม่นบ่เบิดทีบเลย
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ว่าตูมจะสิฮัก
เออ แฮ่งกันใหญ่แล้ววะ
เออ
ผู้ละพันผู้ละพัน
ไปหาหล่อส่งตะกี้หากันมา
อันนี้ เจ๊สาย
เป็นสะดวกให้เพิ่นมาเอาเองบัดนี้
โทรมาเอาหมากโม
ได้ซำนี้ได้ซำนี้เบิดทุกคนได้สามกันนี่
จากไผ
จังหมากวะ
จากไผบัดนี้
จากเอื้อยทาง อเมริกา
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเพิ่นก็ล่ำเลี้ยงสื่อ12 13ครอบครัวก็ส่งเบิดแล้วเนาะ
ถือว่า
เหลือแต่บ่าวดาวสุดท้าย
ถือว่าเบิดบ่
เบิดเลย
บักโมน่ะปิดเบิดแหละ
เบิดเหลือแต่ซองไห้เนาะ
เหลือ สองไร่น้อยนะ
ก็
อืม
มีแต่ฝากค่ะคุณยายอุดหนุนรอบสุดท้ายเนาะ
แม่น
มัวจะลืมไปฝากอุดหนุนหมากกะโพดได้เฮ้ย
<laughs> มากระโพดยังซองให้บ่ได้บ่ได้เจ๊ดำ
หมากกะโพดยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยซอยอุดหนุนหน่อยเด้อหมากกะโพดก็ยังอยู่ช่องไห้ซ้ำไห้
ยันพี่น้องนะ เจ๊จวนแห่งขี่เงาะเที่ยวมาเบิดน้ำมันเท่าได้ลิตรแหละ
มานอยู่บ่หมากกะโพดนั่นได้ทึนอยู่บ่
ยังแหละมากระโพดอ่ะ
ข้าวโพดก็ สิขายกับบักโมอยู่ดอกเนาะมัน
มากระโพดฮะกะขายได้เงินเท่าไหร่600-700เท่านั้นได้ดาวเอ้ย
อืม อืม
ของฮากับปิดบ่ทันเบิดให้เด้
เอาก็ย้อนเอาพันในเบิดให้
ย้อนเอาเนาะ
คือบ่าวบอยนะขายซองแถวเดี๋ยว6,000 บาท
<laughs>
เฮาไปขายคอนให้เดี๋ยว600 บาท
ของเราจักแถว
โอ้บ่ทันเครื่องให้ซ้ำเนาะดำ
ได้ยินคือว่า
ประมาณหกแถวบ่จัก
ได้ยินว่ายังสองแถว
ห่าน
อืม
หมอได้6,000เฮาได้600
<laughs>
อ่ะตามมีตามเกิด
ไปเรื่อยๆขอบคุณหลายๆเด้อ
ตามอะไรแหละว่ากัน ขอบคุณหลายๆพี่เอ้ย เอื้อยอะไรเนาะเอาเอื้อยมันขั้นมาอันนั้นก็พี่
อืม
ของลาวเอื้อยมันเป็นคนลาว
คนที่เพิ่น support หรือว่าอันผู้ละอันนี้บ่หรือว่าคนละคนกัน
ไหน
<coughs>
คนละคน
อันนี้เพิ่นเป็นคนลาวเนาะ
อันนี้เป็นคนลาวอยู่อเมริกา
อืม
แล้วเพิ่นก็เฮ็ด ตัดสัญชาติลาวเด้เป็นอเมริกาเต็มโตเลย
แม่นแล้วแหละ
เพราะว่าคันบ่เฮ็ดนั่นน่ะก็อยู่บ่ได้
แม่นถูกได้ยินข่าวว่าถูก
อเมริกาเต็มโตแหละ
จับส่งเดะ
คือจับส่งคันผู้บ่
ผู้ใดที่บ่ตัดสัญชาติถูกจับส่ง
คือแบบ
หรือว่าบ่มีครอบครัวบ่จักเนาะ <coughs>
เขาสิส่งมาเบิดผู้ใดที่อันนั้นน่ะ
บ่มีครอบครัวก็คือบ่มีคนเซ็นรับเอา
ได้ยินนั่นเพิ่นเว้า มันก็โอ้ยเนาะ อันตรายขนาดยังว่าโอ้ย
ผู้ใดที่อั่นส่งเงินมาบ้านสร้างเรือนสร้างชานไว้ก็ถือว่าโอ้ดีแล้วมาได้อยู่โลด
แม่นผู้ใดที่แบบบ่ทันมีเงินมีซ่านเขาส่งมากันเนาะ
อืม
อยู่นักไว้เนาะอย่างนั้น
โอ้อยู่นำเอื้อน้องไปหั้นแหละ
อยู่ไปกินไป
<coughs>
ว่าแล้วก็บ่แตกต่างกันหยังกับเฮาทำงานอยู่กรุงเทพดอกไปเนาะ
แม่นๆ
มีแต่เฮามีเอื้อน้องส่งมาให้เอื้อน้องเฮ็ดไว้ให้เนาะ
แม่นคือน้องเฮ็ดไว้ให้ก็ไคดอก
อืม
เพราะว่า
ว่าพื้นว่าผู้เฮาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ก็เงินหน่อยอยู่หาเก็บโฮม
รอบนี้ก็
แม่น
เก็บผากมากอ่ะ
เลือกผ่าหมากมันสิสุกเด้อดาวเด้อ
บ่เฮาอยากสไลด์อยากพาหมากกาเจาะสุกคู่หมาก
นี่สุกหมากนี่ลงยังก็ลง
อืมมันปีถึงดิ
กากาเจาะเป็นห้อยแล้วสุกโลด
ว้ายเฮ้ยเอา ขึ้นไปนะฮะนะเฮ้ยหมาคืออันนี้
เออ
เออ
ไก่ซับนะแดงใจวายอยู่ป้
เออ
ห่านสีเขียวก็ได้แม่มินนี่ก็ได้
า
อ
แล้วพักก็เต็มเพื่อนมือพักกันเอิญมาให้มันม่วนน้ำกันว่ะ
ืม
ไปส่งกันมีแต่พูน
ที่ลึกอะไรได้ แดงขักอะไรอโล
ผู้เฒ่ามาบ่ได้คือแบบเขาพยายพายกันเดือยเขาไปส่งเขามีไอ้จอยนี่แหละ
อืม อืม
กับพ่อบ้านเลิศนะก็ไปเขาบ่พ่อซ้ำไปเห็ดทางอยู่ปุก
อืม
ปะผากไว้
นั่นแหละ ผู้ใดบ่พอก็ผากไว้
เป็นเช้าแน่นนะก็ไปเที่ยวพังไข่แล้วเอาเขาไปส่ง
อืม
พอดีเผื่อมาพอดีมังโม่ชุก
สาวแพงไม่ได้พี่น้องสาวแพงปลาเมา ก็ละทง
พอดี อันพอดีมังโม่ชุกเผื่อมา
สี่หาคืน
ก็ถือต้องหาปิดใหม่ได้
บ่
มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย
จะได้หมดเปลือง
<laughs> จั่งใดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อซื้อหมากโมให้เนาะ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุขอบคุณหลายๆเด้อ นี่มาห้ามอยู่อันนี้ลูกอยู่
เป็ดนะครับน้อยนี่
เดี๋ยวสิ นั่นอยู่อยู่ มันสั่นผลว่า
<laughs> สั่นนั่นแหละคันสั่นๆเออบักโมบักโม
โม่บอกใครอยากบ่ ถูกกันถูกกัน
น้องเนยก็ไปอั่น ไล่งัวเข้าคอก
ถูกไปถูกแล้วถูถู
ถูกไหมถูกไหม
ถูสบายลุงกันถูสบายลุงใครทำอยาก
ถูกเร็วถูกเร็วงามๆเร็ว
ถูกกันแต่ว่าขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก้มหัวลงก้มหัวลงน้ำ
เออ <laughs> ก้มหัวลง
พร้อมกันตี บ้านบักใหญ่ย่อขึ้นเจอ
ย่อป้าดเถอะพี่น้อง ย่อขึ้นเฉย
นับสองโลไป
หูป้าด
ไอ้หันหน้าให้ปลาลุงบังลูกย่อบังลูก
ระวังทับตีนเด้อลูกเด้อทับดีๆย่อดีๆเด้อเอ้ย
ย่อย่อย่อโอ้
ป้าดโต
ยเก่งอะดี
ประมาณเป็นโลพุ่นเด้นี่
ย่อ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  ถูให้เห็นไหมจ้ะเคาะกันเลยี
เคาะน้ำอ ก
เคาะนะย่อย่อมึงดูย่อมึงดู ไปยืนยืน ย่อมึงดูยกมึงดู โอ้ย โอ้ยอยากบ่ น้ำอยากบ่ แม่ไปป่าล้างน้ำใหม่ก่อนเด้อ
บ่พาให้กิน เงินจังกิน
เงินจะกินแล้ว
มันลมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โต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 ขึ้นรถแล้วว่า
อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
มาแล้วสองเสียเพิ่นมาแล้ว
เอาไปล้าง
<coughs> เอาขาตั้งกล้องนะปรับลง นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิไปขี่เลยแหละเบิ่งนะ
ให้ขี่อีก ไปขี่
เพิ่นจะไป
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
น้องเนยก็สิไปเฮียนขับ
ไป
ไป เปิดขึ้น เออ ไปลง ลงไปก่อนจั่งซ้อน ปล่อยมันลงค่อย ยับยับไปให้มันไหลลงเอง บ่ต้องบิดก็ได้ ไป เออ
เปิดทำไม เปิดแล้วนะ
ไป
ปฏิทาขี่ผู้เดียว
<coughs> ไป
เจ้าบ่ต้องขี่กูนอนเด้อ
ไป
ขี่ฮอดก็คันแล้วกันเนาะ
รถของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าส่ำน้องเนยก็เขาก็ขี่กันหลายอยู่ เพราะว่าแถวบ้านเฮาก็รถใหญ่ก็บ่ค่อยหลายปานใด ก็ถือว่ายังไคกว่าในเมืองอยู่ คันในเมืองนี่ โอ้ย บ่กล้าปล่อยแท้ๆเลยพี่น้อง รถใหญ่บ่ว่าเป็นรถส่งสินค้าแฮ่งก็เป็นตาย้าน รถแล่นเร็ว แต่ว่ายังบ่ทันให้เจ้าเพิ่นขี่ไปดอกพี่น้อง ต้องให้เจ้าเพิ่นฝึก แล้วก็มื้อเพิ่นไปเฮาก็สิพา เฮาก็สิขี่รถนำหลัง สิไปบอกการไปการมา เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันมันพลาดแหละ บ่สามารถไปแก้ไขอิหยังได้เด้อพี่น้อง รถใหญ่รถหยังตำหั้นตำนี่
ตำพอดี
โอ้ย อันตราย <coughs> ก็ถือว่าห่วงความปลอดภัยของสองคนจุเพิ่นนี่แหละ คันว่าขี่ก็ขี่ได้อยู่ แต่ว่าต้องเข้า
อย่าบิดแฮง บิด
เข้าตามกฎจราจร อย่าเอาลง ตีนเอาลงไปเฮ็ดหยัง เอาขึ้น ไปขี่ตามทางแดง บ่ดีหัวบ่ตีนแตก
ขี่ก่อนนะ
<coughs> เอา นัชชาลองเบิ่งบัดนี้
เอาขาข้างนี้ขึ้น แล้วก็บิด แล้วก็กระโดด
เปลี่ยนกัน
ขึ้นน่ะ จ้า เอาขาขึ้นข้างหนึ่ง
เออ แล้วก็บิดไป แล้วกระโดดขึ้น
เออ แล้วก็บิดไป แล้วกระโดดขึ้นน่ะ บิดไป แล้วกระโดดขึ้นน่ะ เออ หู
ไป ไป บิดไปโลด บิดไป ครึ่งเด้อ ไปตามทางเด้อ ไป บิดไปโลด <coughs> บิดไป บิดไป นัชชาน่ะยังบ่เก่งปานใด นัชชาน่ะ ยังบ่เก่งส่ำเนย เนยน่ะเก่งแล้ว แต่ว่ายังเหลือแต่บ่ฮู้กฎจราจร การไปการมา อย่างหนึ่งรถใหญ่มาต้องระวัง เวลารถใหญ่มาแล้วก็
จอด
อย่าขี่กลางทาง ถ้ากลางทางแฮ่งอันตรายเลย ก็คือเวลาไปโรงเรียนนี่ ขี่ขอบทางทางเหนือนี่ ทางพุ้น
ทางนี้
ทางพุ้น
แล้วก็ขามาก็มาทางนี้
เออ ขี่ขอบทางทางหน้าเอื้อนี่ ขาไป
ขามา
ขามาขี่ลงทางใต้ แต่ว่าอยู่ขอบทางแน่ อย่าไปเหมาหลาย
เราต้องให้
เออ แล้วก็โค้งวัด ระวังโค้งวัด อันตราย
โค้งวัด
โค้งที่โตตำกันกับโตขี่รถเอื้อยหลีแล้วไปตำกับเขานั่น ก็คือเอื้อยหลีขี่บ่เป็น แล้วก็ไปผิดทางแล้วตำกับเขา เห็นบ่
ตอนขาไปน่ะโค้งใกล้ๆวัด
เออ โค้งเข้าทางวัด
แล้วก็ขามาก็
ขามาก็โค้งออกสีทางนอก เออ ต้องตามกฎ เดี๋ยวก็เก่งดอกณัชชาก็ได้ แต่ว่าไปนั่น เนยเป็นคนขับ ณัชชาเป็นคนซ้อน เป็นคนซ้อนท้ายดิ
เออ เฮาน่ะเป็นคนซ้อนณัชชา ขามาณัชชาซ้อนเฮา
<coughs> บ่ โตซ้อนมาโลด เพราะว่าย้านมันล้ม มันหยังแล้วมันสิเพ เพราะว่าเพิ่นก็เพื่อสิได้เงินให้เฮาก็บ่แม่นง่ายๆ สิได้มาเป็นรถแนวนี้ แล้วไปซา เว้าตามความจริงน่ะ แม่โตบ่สามารถซื้อให้ได้เด้ อันนี้คือความจริง พ่อดาวเว้านะ แม่โตซื้อให้บ่ได้เด้
เบรกข้างเดียว
ได้มาแล้วต้องฮู้จักฮักษา
ติดกุญแจใช่ไหม
ฮักษาแล้วอย่าให้ไผขี่ ฮักษา ฮักษาเท่าชีวิตพู้นแหละ เงินแต่ละบาทแต่ละกีบมันบ่ได้ง่ายๆเด้เนยเอ้ย เพิ่นก็ทำงานแลกเงินมา เพิ่นจั่งว่ามาให้ ฝากมาให้ น้องเนยก็เริ่มเก่งแล้วล่ะ <coughs> คือว่าแหละพี่น้อง รถก็มันก็บ่เปลืองปานใด แบตนะ เพราะว่าเด็กน้อยขี่มันเบา <coughs> มันน้ำหนักเบาหั้นนะ คือเฮาขี่เนี่ย โอ้ย กลับเข้าบ้านนาโมง กลับออกมานี่แบตอยากเบิดพู้นแหล้ว มันหนัก ไปละ ถือว่าสิเก็บไว้บัดนี้ เก็บไว้สากแบต แล้วก็มื้ออื่นนี่มื้อวันอาทิตย์เด้เนาะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ มื้ออื่น <coughs> โฮมเอา คันอยากได้ก็ได้ มีหลายคันก็พ่อดาวก็บ่ไหวนะ ค่าไฟคือว่าหั้นแหละ ขี่คันเดียวกันนี่ก็โอเคแล้ว
ได้ก็เฮิงเติบ
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันขี่ ส่ำนี้ก็ดีแล้วนะจ้าเอ้ย <coughs> ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ไปเด้อ ไปโรงเรียนบ่ได้ย่างแล้ว ส่ำนี้ก็ดีแล้ว เปลี่ยนกันขับ เปลี่ยนกันขี่ โตกันหัดให้มันขี่แข็งๆ แล้วก็จั่งสิได้ขับ เปลี่ยนกัน แต่ว่าเนยนี่นางมีพรสวรรค์ในการอดทน แล้วก็บ่เอาลงตีนน่ะ ตำไปตำตอหรือตำหมากหินน่ะ แตกโลดได๋หะ ไปซ้อนกันขึ้นเมือบัดนี้ ไปขึ้นณัชชา ไป เนยน่ะเก่งอยู่ดอก ไปเลย เออ ไปแล้ว <coughs> บิดขึ้นนู่นเลย ถือว่าพักแล้วตอนนี้ จอด จอด <coughs> แบตเบิดจักขีดแหละ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาฮับชมเด้อ